กิจกรรมฟุตบอลการกุศลนะครับ เพื่อหากองทุนไปมอบให้ที่พระบาทน้ำพุนะฮะผู้สื่อข่าวออนไลน์นะครับ แล้วก็ร่วมมือกับสน.คณะยาว วันนี้มากันหลากหลายครับ โดยเฉพาะมื้อนี้ครับ ผมเห็นแล้วผมก็อดบ่ได้นะครับเนาะเพราะว่าเป็นการอนุรักษ์อ่าเขาเรียกว่าอนุรักษ์ศิลปะไทยนะครับ
Okay.
ที่ผมพูดถึงว่าวครับ ซักว่าวครับบ่แม่น เขาคันบ่แม่นซักว่าวแนวนั้นเนี่ยอันนี้เขาเรียกว่าเล่นว่าวนะครับ เล่นว่าวสมาคมว่าวไทยนะครับ เดี๋ยวพาไปเบิ้งครับนี่
คือสมาคมนักบินว่าวประเทศไทยครับ
โอ้นักบินว่าวเลยครับ
ครับ ผู้ดูแลงานว่าวนานาชาติของประเทศไทยครับ ว่าวลงน้ำลงน้ำ
ครับผม ตอนนี้ครับผมครับผม ตอนนี้ว่าวเราปักไปในน้ำครับ <laughs> ก็ก็มันเป็นอุบิเหตุลมมันแรงครับว่าวนะครับ มาเบิงครับว่าว่าวสมัยตะกี้เขาเล่นกันยังไงเขาใส่ไม้ไผ่นะครับนะส่วนมากจะใช้ไม้ไผ่ไม้ไผ่แล้วก็หาถุงยางบ้างกระดาษบ้างนะครับ อะไรบ้างมาแปะนะครับ แล้วก็ใช้วิธีการรอลมแรงๆแล้วก็วิ่งนะครับปล่อยว่าวแล้วก็วิ่งขึ้นไป แต่ทุกวันนี้ครับมีการประยุกต์นะครับ มีการประยุกต์ว่าวหลากหลายขึ้นมานะฮะโดยเฉพาะว่าวที่เราจะเห็นต่อไปนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะแหงนขึ้นไปบนท้องฟ้าก่อนระหว่างที่ผมพูดอยู่นี่นะครับ นู่นดูบนท้องฟ้าครับ อันนี้เขาเรียกว่าว่าวธงชาติไทยนะครับ นู่นไม่รู้มองเห็นหรือเปล่านะพระบาทน้ำพุนะครับ ตอนนี้เราก็สาวเสือกว่าวมาแล้วนะครับ สาวสายมาแล้วนะฮะ
อ่านี่ครับ
อ่าครับ
ลองคิดง่ายๆว่าสำคัญขนาดไหนว่าว
ครับผม
คนอีสานพูดใช้พูดว่าอะไรครับ
ว่าวคือกันครับ
ถูกต้องครับว่าวครับมันคือตัวเดียวกันเลย เพราะว่ามันคือสัญลักษณ์ของความสุขที่คนทั่วโลกยอมรับครับ
ฮะ นี่
เอกลักษณ์ของความเป็นไทยเลยก็คือว่าวจุฬา
ว่าวจุฬาครับโอ้อันนี้
อันนี้คือ
คุณพี่แขวนไว้เลยนะฮะ
ใช่ครับ ตัวนี้เนี่ยได้รางวัลรองอันดับหนึ่งของโลกด้วยครับ
ฮะ
ที่อินเดีย
โอ้สุดยอดมากครับ
ใช่ครับ
อันนี้ไปประกวดถึงอินเดียเลยนะครับ
ลงไทยรัฐหน้าหนึ่งสองฉบับครับ
ครับผม
กระบี่มือหนึ่งซึ่งชื่อเสียงผู้หญิงผู้หญิง
ว้าว
แล้วก็รายการอื่นๆอีกมากมายครับ
โอ้โห สุดยอดมากเลยครับ
อันนี้คือที่สุด แต่ถ้าติดตามชมในเฟซบุ๊กว่าวไทยว่าวนาชาติก็จะมีเล็กกว่าเล็กที่สุดในโลกด้วย
ฮะ
ปัจจุบันนี้ ภาพใหญ่
ว่าวเหรอครับ
ใช่ครับ แล้วก็ขึ้นท้องฟ้าได้จริงไปได้เป็นร้อยเมตรครับ
เหมือน โอ้โหสุดยอดเลยครับ
ชมได้ใน Facebook ครับ ค้นหาว่าวไทยว่าวนาชาติภาษาไทยเลยครับ
ว่าวไทยว่าวนานาชาตินะครับฮะ
ภาษาไทย
ยังไงครับพี่
เอาตามตำราก่อน
ครับ
ตามตำราว่าวในประเทศไทยมีสองประเภทครับ
นั่นคือ
คือว่าวแผงและว่าวคาบงงเลยใช่ไหมฮะ คืออะไร
ฮะใช่
งงงง
รู้จักแต่ปักเป้า
อ่า โอเคครับว่าวแผงก็คือว่าวแบนๆ
<laughs> อ๋อ
อันนี้ผมสรุปง่ายๆว่าวแบนๆ
ฮะ
ว่าวคาบคือว่าวที่เป็นมิติเป็นตัวเป็น
เป็น
เป็นเรือเป็นอะไรเป็นตัวตัวเลย
อ๋อ
อ่า แต่ผมเป็นคนรุ่นใหม่ ผมก็มีนิยามใหม่ที่ทำให้เห็นภาพชัดเจนขึ้นง่ายขึ้น
ครับ
ว่าวนิยามผมคือมีสามประเภทหนึ่งว่าวแฟนซี
ฮะ
พวกม้าน้ำพวกหมีพวกอะไรตัวใหญ่
อ๋อ
ลักษณะคล้ายๆบอลลูนนึกไม่ออกไปชม ใน Facebook ครับ
ไปดูในเฟซ
อ่าโอเค อันนี้คือว่าวแฟนซี
ว่าวแฟนซี
แล้วก็รองมาคือว่าวเพื่อการกีฬาผมจะโชว์ให้ดูก็คือสมัยก่อนสกีน้ำใช้เรือลากปัจจุบันนี้ใช้ว่าวลากครับสกีน้ำนึกออกใช่ป่ะที่เรือ
อ่าใช่ครับสกีน้ำในทะเล
ใช้เรือลากใช่ป่ะปัจจุบันนี้ใช้ว่าวลากครับ
ฮะ โอ้ว่าวนี่สามารถลากสกีได้เลยใช่ไหม
ใช่ครับคนจำลอยขึ้นฟ้าได้ออกไปกลางทะเลแล้วกลับมาที่เดิมได้
อ๋อ
อันนี้เล็กน้อยนะจริงๆแล้ว
ผมคิดว่าที่ลากนั่นคือบอลลูนไม่ใช่ใช่ไหมครับว่าวใช่ไหมอ๋อครับผม
ไม่ใช่ครับ ว่าวครับว่าว อันนี้คือว่าวเพื่อการกีฬาลากสเก็ตบอร์ดลากสำล้ออะไรได้แล้วก็ว่าวบังคับเหมือนกับเครื่องบินบังคับเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาเดี๋ยวผมโชว์ให้ดู
ครับผม
อีกประเภทหนึ่งคือว่าววัฒนธรรม
โอ้
เอกลักษณ์ของความเป็นไทยถ้าพูดถึงประเทศไทยทุกคนกีฬาประจำชาติทุกคนจะนึกถึง
นั่น มวยไทย
ลืมไปแล้วครับอีกหนึ่งสิ่งก็คือว่าวครับถ้านักท่องเที่ยวมาเมืองไทยต้องไปสถานที่นี้ก็คือ
สนามหลวง
วัดพระแก้ว
<laughs>
แล้วตามด้วยสนามหลวงครับ
ครับผม
สนามหลวงนั้นมีอะไรครับ
ก็มีต้นมะขาม
ว่าว
<laughs> มีว่าวมีว่าวอ๋อครับผม
มีว่าวครับ คู่กับสนามหลวงและคู่กับวัดพระแก้ว
อ่าใช่ใช่ ครับ
แล้วก็คู่กับคนไทยมากว่าเจ็ดร้อยปีครับ
โอ้โห
ตอนนี้กำลังเลือนหายไป
ครับผม
ก็ฝากรัฐบาลฝากน้องๆฝากพี่ๆทั้งหลาย
ครับ
ช่วยกันอนุรักษ์รักษาไว้ใจ
ใจนะครับ
ว่าวมันคือสัญลักษณ์ของความสุขที่คนทั่วโลกยอมรับครับ
ลอยอยู่ในท้องฟ้า
ใช่อีกข้อหนึ่งเห็นไหมที่ทุกคนไปไหนไปชักว่าวหัวเราะมันเป็นสัญลักษณ์ของเรื่องเพศเรื่องความสุข
ใช่ ใช่ครับ
นั่นไงฮะมันคือความสุขไง
กี่ปีแล้วครับที่ได้อ่ามาอยู่ในสมาคมว่าวของประเทศไทยเนี่ยครับ
การเล่นว่าวเนี่ยคือผมเล่นมาตั้งแต่เด็กแต่อย่างจริงจังเลยก็คือกว่ายี่สิบปีประมาณโดยโดยประมาณยี่สิบปี
โอ้โห โอ้โหยี่สิบปี
ใช่ครับอย่างจริงจังนะฮะ
ครับไทย
สมาคมนักบินว่าวประเทศไทย
ครับอ่าอยากทราบชื่อของคุณพี่สักนิดนึงนะครับ
ผมชื่อสัญญาพุทธเจริญนี่มาดูเนี่ย
นี่ครับ
ผู้ช่วยนักบินครับ
โอ้โหอันนี้ทองหรือโซ่ครับท่าน
ชื่ออะไรครับชื่ออะไร
จ่าดำว่าวไทยครับ
<laughs> โอ้จ่าดำว่าวไทยนะครับสวัสดีครับวันนี้รายการลองเบิงนะครับวันนี้เป็นบุญตา
ล่า
ครับ
ล่าล่าสุดครับ
ดำว่าวไทยครับ
ครับ
ล่าสุดเนี่ยเพิ่งได้ฉายาใหม่ครับจากพระมหาสมปอง
ท่านมหาสมปอง
โอ้พระมหาสมปองนี่ไม่เจอกันบ่อยนะครับ
ครับโดยบังเอิญ
ดูดู
ท่านอ๋อ
ครับครับผม
ดูหน้านะครับว่าเหมือนใครครับ
เหมือนลุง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 เขาหนวดงามหรือเปล่าครับ
และ
อ่า
อ๋อตัวและ
นั่นแหละ
ครับผมเดินเจอเจอออกจากงานเลยครับนั่นแหละครับ
<laughs> อ๋อครับครับ
พระมหาสมปองให้ชื่อว่าถั่วเละ
ตอนนี้
โอ้ยินดีครับวันนี้ก็
รู้ไหมฮะงานงานศพของคุณแม่ของพี่ถั่วและเขาล่าสุดนะฮะ
ครับ
หลายๆคนมาทักผิดว่านี่คือพี่ถั่วและ
ว่าว่า แม้กระทั่งแม่บ้านมายกมือไหว้พี่ถั่วแล้วครับน้ำหมดแล้วครับ
สบายแล้วครับ
ทิชชู่หมดแล้วครับอะไรแบบ
ตอนนี้เราก็มีถั่วและเกิดขึ้นมาอีกนะครับหนึ่งคนนะครับแล้วพี่ยังจะชักว่าวอยู่โอ้ยไม่ใช่ยังจะ
เละครับ ยังชักว่าวอยู่เล่นว่าวอยู่ครับ
ยังจะเล่นว่าวอยู่หรือเปล่าครับยัง
ครับงานอีเวนต์ยังรับเหมือนเดิมครับทุกอย่าง
อ๋อ ไม่ไม่ไม่หันไปเล่นตลกเหมือนพี่ถั่วและนะ
อ๋อตัวเราตลกนี่วันที่สามสิบผมจะเข้าสมาคม
<laughs> สรุปแล้วก็คือว่าวก็ไม่ทิ้ง
จะมาตั้งคณะเองครับ
ว่าวไม่ทิ้งแล้วก็จะหันพลิกแพลงไปเล่นตลกด้วย
ไม่ทิ้ง ครับ
ครับผมผมว่าตลกก็จะหันมาเล่นว่าวเหมือนกันนะครับ
ใช่ครับ
โดยเฉพาะตัวผมเองนะครับ <laughs>
ชอบชักว่าวปกติเขาเป็นรุ่นน้องผมแต่เขาเป็นเจ้า นายผมเป็นขี้ข้ามัน
โอ้
ตอนนี้นะปัจจุบันนี้ผมเป็นขี้ข้าเขา
ฮะ
เวลางานน่ะเราเป็น
เพื่อนกันผัวเมียใช่
เป็นเจ้านายเป็นอะไรเป็นลูกน้องกันแต่ว่าเลิกงานเราเป็นผัวเมียกัน
มันนอน ครับ
โอ้ก็ขอฝากไปด้วยนะครับ
นอนห้องเดียวกัน
รายการลองเบิงครับตอนนี้เล่นเบ้าจนใส่ทองขนาดนี้เลยเหรอครับ
ครับเอาดูครับเนี่ยรวยไม่รวยโควิดจะจนยังไงพวกผมก็ยัง
อันนี้มันทองหรือโซ่มอไซค์พี่
ก็ก็ดูดูดูสร้อยเขานะแล้วดูผมเจ้านายเขาเลยผมเชือกครับผมใส่เชือกเขาใส่โซ่
ก็มีความสุขเดี๋ยวผมอยากจะชมนะครับอยากให้คุณพี่ลองดึง
ครับว่าว
อ่า
ว่าวขึ้นอันนี้ว่าวประเภทนี้เขาเรียกว่าวอะไรนะครับพี่
อ่ะ เดี๋ยวผมไปนอน
ว่าสังกัด
ไปนอนไปนอนก็เจอเรื่องโอเค
ครับผมกับรายการลองเบิงนะครับเมื่อนี้ก็เป็นความเป็นความโชคดีนะครับที่โอ้โหเดี๋ยวขอเจาะไปดูว่าวใกล้ๆก่อนนะครับก่อนที่มันจะขึ้นนะฮะ ให้พี่ๆเพื่อนๆนะครับรายการลองเบิงได้เบิงกันเนาะครับอันนี้ จากพี่พี่ถั่วและสอง
Okay.
<laughs> พี่ถั่วและสองนะครับพี่ดำใช่ไหมครับ
ครับดำว่าวไทยครับ
อ่าพี่ดำนะครับพี่ดำว่าวไทยนะครับอ่าเป็น
ทักผิดทักถูกบ่อยผมก็เลย
สมาคมเชือกพันปีกเชือกพันปีกอยู่นะฮะ ก็ว่าวมีหลายอย่างนะครับเมื่อกี้ลมพัดนะครับหัวสักไปในน้ำเนาะแต่ว่าว่าวนี่บ่ขาดได้แบบที่นี่ เอาละครับพี่ดำว่าวไทยนะครับตอนนี้ก็กำลังจะเป็น จะโชว์ปล่อยว่าว โอ้ อันนี้เขาเรียกว่าวอะไรนะครับพี่ ว่าวชนิดนี้
ตันไทยครับ
สตันไคโอ้เป็นเป็นว่าวสตัน อ๋อเป็นว่าวนอกนะครับว่าวไทยกับที่มีไม้ไผ่แล้วไปที่นี่ เบิ้งครับไปที่นี่ เอาครับ มาเบิ้งครับ นับภาษามาแล้วครับไปที่นี่โอ้โอ้ห้าขวบ <laughs> ขึ้นแลนมาต่ำกันครับ โอ้
มันลักกล้องครับไม่เคยเข้ากล้องครับวันนี้
แล้ว มันลักกล้องมันมาเข่ากล้อง <laughs> เอาเอาไกลๆมาที่นี่ เอา เอาไกลๆเด้อสตันนะครับสตันคิกมาแล้วครับ ขึ้นแล้วโอ้ยมีเสียงมองครับ พูดน่ะ พูดน่ะหาขัวมึง <laughs> พูดน่ะไปแล้วไปที่นี่เอาคือหัวสักสวนมาหนึ่งมาอีกแล้วครับมาอีกแล้วมันมาอีกแล้วมันมา <laughs> มันมันคือบ่ไปหมองอื่นเหรอ <laughs> โอ้เป็นภาพที่สวยงามมากครับ เป็นภาพที่น่าดูน่าชมเลยทีเดียวเชียวนะครับรายการลองเบิงก็ขอฝากไว้ด้วยนะครับผู้ที่อนุรักษ์ศิลปะไทยนะครับนั่นก็คือว่าวอันนี้ก็เป็นเขาเรียกว่าว่าวประยุกต์นะครับว่าวประยุกต์อันนี้ก็พี่ดำนะครับพี่ดำก็เป็น อ๋อ ตอนนี้มาดูครับมีการโชว์จากพี่ดำนะครับ เล่นว่าวโชว์นะครับเล่าสีเห็ดยังเหรอ ลักษณะคุณพี่จะดำดิน อ๋อ เอาละครับเดี๋ยวมาดูนะครับ ผมสิไปทั้งพุ่นครับ ตอนนี้ว่าวมันถอดแล้วครับผมจะไปแล้ว <laughs> แลนก็นะนี่ครับตอนนี้ก็ผมขอเรียกพี่ตีแล้วกันครับ ดี๋ยวดูครับ เรามาดูนะครับที่การโชว์นะครับ สุดยอดเลยครับตอนนี้ เอาดูครับน้องๆนะครับ ขอฝากไว้ด้วยนะครับ ท่านใดที่จะ ไปส่งเสริมต่อนะครับ หรือจะไปอนุรักษ์ เกี่ยวกับว่าวต่อนะครับ ก็ติดต่อได้ทางสมาคมเลยนะครับ คุณพี่เดี๋ยวก็จะมีการ สอนกันนะครับคงจะไม่โอ้ยดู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 ครับ ภาพบาดเสียวนะครับ <laughs> คุณ
แตกแล้วครับ
ดูครับ เขาเรียกว่าเป็นการบังคับว่าวชั้นเทพนะครับ เรียบร้อยครับ
ขาขาดไปแล้วครับ
ขาด้วนไปแล้วนะฮะพี่ดำนะครับโอ้สุดยอดเลยครับถ้ามีคนยืนอยู่เนี่ยผมจะบอกให้ตบมือดังๆเลยนะครับ การออกกำลังกายอย่างหนึ่งนะครับที่แน่ๆได้กำลังแขนแน่นอนเห็นบ่ครับเราซักว่าวเห็นบ่เมื่อกี้ ซักจนหัวซักขึ้นซักลงอยู่เห็นบ่เขาเรียกว่าลูกเล่นนะฮะลูกเล่นนะฮะ อันว่าวชนิดนี้นะครับขออีกทีหนึ่งมันชื่อว่าวว่า
ว่าวถ้าภาษาอังกฤษคือ stunt kite ครับแต่ถ้าภาษาไทยเขาเรียกกันว่าวผาดโผนหรือว่าวลีลา
สตันไค อ๋อสตันไคหรือว่าวผาดโผน
สังเกตครับมีเชือกสองเส้นครับ
ว่าวลีลา ครับผม
เชือกสองเส้นสามารถที่บังคับเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาได้เลยเปรียบเสมือนคล้ายๆเครื่องบินเจ็ตเสียงดังฟังชัดเหมือนเครื่องบินเจ็ต
อ๋อ control ได้เลย โอ้โหสุดยอดมากครับขอขอบคุณพี่มากเลยครับเป็นบุญตาของรายการลองเบิงครับ
ครับ
ขอบคุณคุณพี่สัญญาครับขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับ
ครับยินดีครับสวัสดีครับ
ขอฝากไว้ด้วยครับ